ฟาร์มออร์แกนิกนี้เนี่ยเป็นของอดีตพยาบาลที่รักการปลูกผักค่ะทุกคน พี่เต้เนี่ยเขาลงมือทำเองทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ที่นี่ยังไม่มีอะไร จนตอนนี้นะที่นี่กลายเป็นทั้งฟาร์ม ทั้งคาเฟ่ ร้านอาหาร แล้วก็ร้านขายของเพื่อสุขภาพแบบนี้ค่ะ ใครที่เป็นสายรักของอร่อยแล้วก็รักสุขภาพเนี่ยจะต้องชอบที่นี่เหมือนกันกับเราแน่ๆเลยค่ะ Organ by Smart Nine Farm อยู่แค่บางใหญ่ใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้เอง ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากแท็กคนที่คุณแคร์ แล้วเตรียมชวนเขาไปกินของอร่อยๆกันที่ร้านนี้กันนะคะ กับกอมอนอค่ะ
ถึงแล้วทุกคนที่นี่คือบรรยากาศน่ารักมากเลยนะคะ Organ by Smart Nine Farm ค่ะ เป็นทั้งฟาร์มมาก่อน และตอนนี้เขาเป็นร้านอาหารแล้วเนี่ยเราโดนดักแน่ๆด้วยเมนูอาหาร แต่ก่อนจะไปถึงเมนูอาหาร สิ่งนี้คือสิ่งที่เราชอบมากนะคะ แบบคง character ความเป็นฟาร์มน่ารักน่ารักอยู่ โอ้ยแบบอยากรู้มากเลยว่าด้านในนะจะเป็นยังไง คือจะบอกว่าร้านนี้เนี่ยเราได้ยินชื่อเสียงมานานแล้ว แล้วก็ต้องมาให้ได้สักที เพราะว่าคุณว่านอาสาวพับไปหลงเขาแนะนำเราก็เลยแบบโอเคงั้นมาหน่อยละกัน เพราะว่าใกล้กับบ้านแม่กบบ้านของพี่ว่านนะคะ ที่บางใหญ่ และก็ใกล้กับว่าที่บ้านใหม่ที่เรากำลังเล็งไว้ด้วยค่ะ นั่นก็คือสราญสิริเวสเกต คือที่นี่นะคะเขาเป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่เราเล็งเอาไว้ค่ะทุกคน เป็นหนึ่งใน เวสเกต Community นะคะ ที่เขาจะมี สอง โครงการด้วยกัน ทั้งอนาสิริเวสเกตแล้วก็สราญสิริเวสเกตค่ะ ภายในโครงการ เวสเกต Community เนี่ยเขาถูกออกแบบให้อยู่ภายใต้คอนเซปต์ของ The Seasonal Valley ค่ะ ที่จะมี สาม ฤดู ก็คือ Winter Zone Rainy Zone แล้วก็ Spring Zone ค่ะ โดยที่ เวสเกต Community นะคะ เป็นหนึ่งในแสนสิริ Community ที่แสนสิริเขาออกแบบให้มันแบบตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ที่มันแตกต่างหลากหลายกันค่ะ นี่นี่นี่ไง
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือพี่เต้นะคะ เป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นเจ้าของแบบฟาร์มทั้งหมดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่อันนี้เป็น product จากฟาร์มเรา
อันนี้คือเคลสดใช่ไหมคะ
น้ำเคียวปั่นใช่เคียวสดใช่
อืมขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
อือหืออร่อยมากสดชื่นมากเลยอ่ะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าน่าจะต้องถ้ามาเราต้องชิมจริง
ต้องชิม
ๆเป็นผลผลิตจากในฟาร์มจริงๆออร์แกนิก
ใช่
แล้วก็เมนูอาหารก็
เป็นเมนูที่เราเอาผลผลิตในแปลงเรามาทำอาหารเสิร์ฟลูกค้า
มาที่นี่ก็คือได้แน่นอนเรื่องแบบสุขภาพนะตั้งแต่วัตถุดิบกระบวนการปรุงทุกอย่างเลย
ค่ะ
คือคนกินมีหน้าที่
ค่ะ
มีความสุขแล้วก็อร่อยแล้วกันงั้นเดี๋ยวหนูเลือกเมนูแล้วเดี๋ยวหนูรออาหารของหนูเลยดีกว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อะไรคืออะไรบ้างพี่เต้จ๋ามันเยอะจัง
นอกจากผักก็จะมีความหลากหลายอย่างอื่นไอตัวนี้ก็ใช้สันคอหมูออร์แกนิกเลยค่ะ หมูหลุม
ใช้ อุ้ยน่ารักจัง
มาทำทอดน้ำปลา
คือหนูจะบอกว่าหนูว่าเคยเห็นหมูหลุมอะที่มันเป็นตัว แต่พอเห็นมันเป็นจานแล้วอะ มันก็ มันก็น่ากินดีนะ
ไม่เป็นไร
บางคนอาจจะกลัวว่าเฮ้ยเรามาแบบฟาร์มคาเฟ่จะได้กินทุกอย่างที่มันเป็นผักหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะคือมีความหลากหลายอร่อยเหมือนที่บ้านแต่เป็นวัตถุดิบที่ออกมา
ไม่ใช่ จากฟาร์มอุ๊ยน่ารักค่ะ
จากฟาร์ม
อืมอืม
กินโชว์พี่เต้ไปเลย
อืม พี่เต้หนูขอโทษนะ
จ้ะ
กินเลยเหมือนคิดซะว่าที่นี่เป็นร้านพี่
จริงค่ะ
ขอโทษนะ อันเนี้ย มันอร่อยมากไม่เชื่อ
น่าน่าจะถูกต้องเพราะกลิ่นใช่
ต้อง ยิ่ง
ลองกิน
จิ้มแจ่วยิ่งอร่อยเลย
ถูกต้อง คืออ้อยใจชอบมากเพราะฉะนั้น
มันคือ ความทั้งความเค็มความหวานความนัวและความนุ่มของน้องหมูอ่ะ
ไม่ขนาดนั้น
เดี๋ยวนะ เรามาขายผักให้เขาไม่ได้หรอ ทำไมหมูอร่อยจังอะ
ใครบอกว่าฟาร์มออร์แกนิกจะไม่มีรสไม่ไม่ไม่มีหมูล่ะ
อันนี้อันนี้คือหนูจะบอกว่าดีมาก
มีได้
เป็นหมูเกษตรอินทรีย์จากเครือข่ายนะคะก็คือเหมือนแบบพี่จะมีเครือข่ายของคนที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับออร์แกนิกผัก
ใช่ ใช่ค่ะ ทั้งผักและเนื้อสัตว์
โอ้โห
ค่ะอย่างเนี้ยปลาหมึกปลาหมึกไข่จากประมงพื้นบ้าน
จานที่สองที่หนูเลือกกินก็คือเป็นเนื้อสัตว์อีกแล้ว ยังไม่ได้กินผักเลย แต่ว่ามันก็คือดึงดูดจริงๆนะทุกคนค่ะ
ฟาร์มออร์แกนิกไม่จำเป็นต้องมีแค่ผักไง
อื้อหือดีมาก
ชอบห่อผักแล้วก็ห่อได้อย่างเงี้ยผัก
เราควรจะห่อผักด้วยแหละเพราะว่าผักอะ
อ่า
เป็นผักของที่นี่
คือเขินเป็นอะไรเอางั้นเถอะ
เอาหน่อยหนูไม่ห่อเลยนะ
ผัก
หนูขออนุญาตกินแบบสดๆเลยให้รู้ว่าแบบผักเนี้ยมันกินได้แบบ
ได้เลยค่ะ
อือหือกรอบมากผักกรอบมากค่ะ
อันนี้คือสลัดโลต้นอ่อนผักบุ้งค่ะผักบุ้งจีนอายุเจ็ดวันที่พี่เพาะต้นอ่อน
อือหือ
น้ำสลัดนี่ก็ใช้น้ำผึ้งออร์แกนิกนะคะทำกับมัสตาร์ด
อือหือ อร่อยมาก หนูแอบเล็งอันนี้
ตอนที่เปิดร้านแรกๆทุกคนบอกว่าทานอะโวคาโดไม่ค่อยเป็นพี่ก็เลยลองเอามาทำส้มตำให้รสชาติมันเป็นต้มตำไทยจริงๆแล้วฝึกคนทานอะโวคาโด
อืม อือหือ
อืม
ดีมาก ดีมาก
อันนี้น้ำยาปลาช่อนชาววังพี่เพาะถั่วงอกเองเพื่อเปิดเมนูรองรับขนมจีน
ความลับอยู่ในฟาร์มแน่ๆ เดี๋ยวหนูต้องขอไปบุกดูความลับได้ไหมคะ
ได้
นี่คือตอนนี้เนี่ยพี่เต้พาเรามาเดินใน
ในแปลง
ในแปลงพื้นที่ที่พี่เต้ทำทำตัวฟาร์มอะค่ะ ประมาณกี่ไร่
ตอนนี้ทั้งหมดสี่ไร่
โอ้โหสี่ไร่
สี่ไร่กว่า
พี่เต้ที่นี่มีผักกี่ชนิดอะคะรู้
ทั้งหมดประมาณเกือบยี่สิบชนิดนะ
อย่างนี้แสดงว่าเมนูอาหารที่เรามีอะมันก็จะต้อง
ล้อตามผักที่เรามี
อ่าที่แบบเจ๋งมากหนูอยากรู้เลยว่าแบบจุดเริ่มต้นตอนแรกคือแบบรู้ได้ยังไงว่าต้องทำอะไรแบบไหน
เริ่มต้นพี่คือพี่จะทำอาหารกินเองพี่ก็มาปลูกผักกินเองปลูกที่เราชอบอ่ะสุดท้ายแล้วมันมันเยอะไม่ทันไงมันก็กลายเป็นออเดอร์
ค่ะ เหลือเยอะจนเราก็ทำกินไม่ทัน
ใช่เราต้องแจกพอแจกเสร็จอะทุกคนบอกว่าผักมันอร่อย
เราก็เลย
ไม่เขาขอ ช่วยทำขายได้ไหมเราก็เฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยตอนแรกจะขายยังไงว่ามาถ่ายรูปผักบุ้งเนี่ยถ่ายวันนี้มีผักบุ้งนะคะจะเก็บวันนี้มีนี่นะแล้วกำละกี่บาทล่ะไม่รู้อีก
อ๋อ ก็คิดราคาไม่เป็น
พี่ก็เลยไปเดินตามเชลฟ์ออร์แกนิกในห้างเขาขายเท่าไหร่พี่ก็ dump ราคาลงเพราะว่า มันแพงอ่ะ <laughs> พี่ก็เลยไปหันไปมองไอ้
แพงเนาะ
mix สลัดไอ้ hydro อ่ะแปดสิบกว่าบาทได้กินทุกอย่างแล้วนั่นคือ hydro คือผักที่เราบางครั้งเอาเด็ดทิ้งด้วยซ้ำอ่ะ
ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า hydro มันคือการปลูกด้วยน้ำ
อ่าใช่
แล้วคนจะชอบเข้าใจว่าไฮโดรคือผักที่
มันคือ ปลอดภัยออร์แกนิกอ่า
ปลอดภัยอะไรเงี้ย ซึ่งแอด
ไม่ใช่
ไฮโดรคือการปลูกด้วยน้ำเนี่ย คือเราต้องใส่สารเคมีนะ
ค่ะ
แต่เขาจะเก็บในระยะเวลาที่เขาบอกว่ามันปลอดภัย ไม่ได้แปลว่าฉันไม่ใส่สารนะ
อ่า
อันนี้คุณคนดูต้องตึ๊ดๆถ้าแบบไม่มีสารจริงๆ คือต้องเป็นออร์แกนิก ซึ่งเนี่ยคือออร์แกนิก แต่ว่าต้นทุนอะมันสูงกว่า
สูงกว่าคือสูงกว่าตั้งแต่น้ำปุ๋ยบางช่วงก็ไม่ได้บ้างบางช่วงก็ได้บ้างคือทำให้ต้นทุนพวกเนี้ยมันสูงกว่า
อืม
พอพี่มาขายสลัดพี่ก็เลยเอา mix เลยจ้าทุกอย่างที่เราปลูกถุงละห้าสิบบาทให้ได้กินทุกอย่าง
ห้าสิบบาทนี่มันได้ประมาณกี่กรัมคะที่พี่ให้
พี่ขายสองร้อยห้าสิบกรัม คืออย่างนี้
ห้าสิบบาท หนูว่าเห็นชาที่พี่เขียนว่าเป็นเป็นโมเดลของเกษตรอินทรีย์อะที่ เราปลูกเองแล้วเราก็เสิร์ฟตรงมาถึงตรงแบบเนี้ย
อ่า
ลูกค้ามานั่งกินที่โต๊ะคือคุณจะได้ผักจากฟาร์มอะไปถึงตรงนี้เลยแล้วคือมันเหมือนมันย่นระยะ
อ่า ใช่ระยะการ
เขาเรียกอะไรแบบ
shelf life เขาสั้น
ใช่
อ่าตัดปุ๊บส่งปั๊บมันสด
ตอนนี้ราคายัง
เหมือนเดิม
<gasps>
พี่ก็ไม่เคยขึ้นนะแต่ที่อื่นอาจจะถูกกว่าพี่นะที่พี่เห็นน่ะเป็นกิโลเขาจะถูกกว่า
อืม ค่ะ
แต่พี่ก็บอกว่าพี่ก็ราคาเดิมอะไม่ว่าจะได้ไม่ได้พี่ก็ราคาเดิมทั้งปี
อืม
หน้าหนาวคืนกำไรให้ลูกค้าเพราะฟอร์มมันใหญ่
อืม
อันนี้เป็นแปลงผักสลัดเดี๋ยวพอรอบนี้เราปลูกผักสลัดนะรอบหน้าเราจะไม่เอาสลัดลงแล้วเราจะต้องปลูกผักไทยแทน
คือมันเป็นการเวียนเหรอคะหรือว่า
เป็นการสับขาหลอกแมลงเทคนิคของที่นี่อ่า
อ๋อ อันนี้เกิดจากการทดลองของเราเหรอะคะ
ใช่จากการสังเกตที่เราทำมาเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะ
เจ๋งมา
อ่า
กเราชอบอะเราชอบไอเดียมากเลยอะ
อย่างสมมุติว่าวันนี้เราเห็นร่องรอยหนอนกินผักใช่ไหมคืนนี้เจอกันหนึ่งทุ่มจับหนอน
หมายถึงเราลงไปจับหนอน
ใช่ลงมาจับในแปลงเลยเพราะกลางคืนอ่ะกลางวันเขาจะอยู่ในดินไงกลางคืนเขาจะออกมาตามใบกลางคืนแล้วก็ไล่เก็บเลยจ้ะ
ที่อยู่ ครับ แล้วเราเอาหนอนพวกที่ได้ไปไว้ไหนคะไปปล่อยที่สวนข้างๆ
ก็ไปปล่อย เออใช่ <laughs> รักใครเพราะว่าเจ็ดวันมันเป็นผีเสื้อ
อ๋อ
อ๋อเจ็ดวันก็เป็นผีเสื้อเราไม่ต้องไปฆ่าเขาเออ
อ๋อ หรือเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่เมื่อกี้หนูได้กินไปหรือเปล่า
<laughs> อาจจะเป็นน้องไก่ก็ได้นะ <laughs> น้องไก่
ไก่ก็คือช่วยกินเหรออ่ามีแบบระบบนิเวศของเขาอะไรอย่างนี้คือไอเดียอย่างเงี้ยมันเริ่มจากที่พี่รู้อยู่แล้วหรือยังไงคือก่อนหน้านี้พี่ทำอะไรมาคะ
ไก่กินหนอน ใช่ ก่อนหน้านี้พี่เป็นนางพยาบาล
เป็นนางพยาบาล
เป็นพยาบาลจับเข็มฉีดยา <laughs> แต่ว่าในระหว่างนั้นน่ะพี่ชอบปลูกผักอยู่แล้วแล้วพี่ก็โตมาจากเด็กบ้านนอกที่เขาสอนว่าปุ๋ยคอกผักก็โตได้พี่ก็เลยไม่รู้จักปุ๋ยเคมีพี่ก็เชื่อมั่นว่าคือปุ๋ยคอกฉันก็ทำได้อะไรเงี้ย
แล้วอย่างตอนเนี้ยพี่ยังเป็นพยาบาลอยู่ไหมคะหนู
พี่ไม่ได้เป็นแล้วแต่ก็เป็นไกลๆนะเพราะอย่างที่ร้านลูกค้าก็มาปรึกษาเป็นโรคนั้นโรคนี้อะไรเงี้ย
เฮ้ย
ว่าหรือป้าคุณเป็นลมเป็นไกลๆคุณเป็นลมที่ร้าน
กินอันนี้ดิ อ่ะ
ไม่ใช่ ปฐมพยาบาล
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมีนะ
นี่เหรอคะ
ลูกค้าเป็นลมพี่จับขึ้นมาเลยยาดมวิ่งหรือบางคนสะดุดเป็นแผลวิ่งเอาเซตทำแผลมาทำแผลกันโต๊ะกินข้าวเลยอ่ะ
เฮ้ยดีมากอันนี้ดีดีมากมาก
ลองลองลองดิ
เฮ้ย
เดินไม่ได้นะพวกนี้
เนี่ยตอนนี้คือที่หยุดอ่ะ
ต้องเดินกลับ
ตันแล้วเหมือนกัน
เออ
ใช่คุณคนดู
<chuckles>
<laughs> ตอนนี้เราก็เดินไปไม่ได้เหมือนกันเราลองเดินกลับไปไหมคะ
เอาไป
ป่ะ
แล้วเราก็ตอบอ่ะ
ป่ะและนี่ก็คือเป็นโซนของคุณน้องไก่กุ๊กกุ๊กเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นไก่พันไข่ที่เราเน้นกินไข่เขา
ทุกอย่างเนี่ยคือใช้ได้หมด
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งดอกไม้
ดอกไม้ก็จะไปแต่งจาน
อันนี้คือดอกอะไรคะ
อันนี้ดอกไอ้คอสมอสอะค่ะกินได้
ตอนนี้ไก่งงแล้วนะ
ยืนอยู่หน้ากรงไก่
<chuckles> อันนี้ก็จะเป็นที่หย่อนใจเด็กๆพ่อแม่มากินข้าวเด็กๆมานั่ง
อ๋อ
เหงาเนาะนั่งดูไก่เนาะ
นึกว่าที่หย่อนเด็ก
<chuckles> ที่หย่อนเด็ก
เหงาเหงาเนาะนั่งดูไก่เนาะ
<chuckles>
เพิ่งเห็นอันนี้มันทางเดินไก่นี่นะ
ใช่ให้เดินไก่เดินเล่นไก่จะได้ไม่เครียด
อุ้ยหนูอยากเห็นไก่เดินนะคะอยากดูโชว์ไก่อะค่ะเนี่ยหนูอยู่นั่งเนี่ย
นี่มันจะนอน
front row เลยเป็นแฟชั่นโชว์ไก่อะ
ไก่ง่วงเลยอะ
กลับมาที่ในไอเดียที่หนูชอบพี่อีกหนึ่งอย่างคือการที่พี่เป็นพยาบาลและพี่ดูแลคนไข้มาทั้งชีวิตแล้วการที่พี่ต้องมาดูแลผักดูแลไก่อะแล้วกลายเป็นว่าพี่ได้ดูแลลูกค้าผ่านอาหารมันเป็นไอเดียที่มันถูกต้องนะ
ค่ะ ใช่มันเป็นอะไรที่พี่รู้สึกว่าวันที่มีคนป่วยมาซื้อผักพี่อ่ะแล้วเขาพูดว่าขอบคุณมากนะที่ปลูกผักดีๆให้เขาได้แบบมีพื้นที่ในการได้ใช้ชีวิตต่อก็บอกเหมือนกับว่าเอ้ยนี่เรายังอยู่ในวิชาชีพนี่เรายังไม่ได้ทิ้งอ่ะเรายังเป็นพยาบาลแต่เป็นพยาบาลที่แบบดูแลเรื่องอาหารก่อนป่วยหลังป่วยคือมีพื้นที่ให้เขาอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกเออมีความสุขเพราะงั้นคือผักที่นี่ก็จะไม่สามารถทำอะไรไม่ดีไม่ได้อะแล้วบางคนก็เริ่มเป็นก็มานั่งคุยพี่จะทำยังไงต่อพี่จะใช้ชีวิตยังไงเราก็ต้องเหมือน counselor ว่าเอาเรื่องใจอะเมื่อวานไม่รู้ทำไมเราสดใสแล้ววันนี้เรารู้ทำไมเราหดหู่ซึ่งจริงๆมันอยู่เขาก็อยู่กับเรามาตั้งนานก็คิดซะว่ามันเป็นโรคหัวใจแล้วกันอย่าไปคิดว่ามันคือมะเร็งแค่เราสมมุติชื่อขึ้นมาแล้วเราก็กลัวมันอะคือมะเร็งมันชอบความทุกข์เนาะแต่มันกลัวความสุขเพราะฉะนั้นคือถ้าเรามีความสุขอยู่ชีวิตประจำวันอยู่กับเขาให้ได้อะการลุกลามของมะเร็งมันก็จะน้อยลง
อืม อืม
แล้วใจเราพลังเราก็จะเยอะกินอาหารดีๆรักษาตามที่มันมี
เอาแต่จริงๆคือจะป่วยหรือไม่ป่วยอ่ะหนูว่าอาหารที่ดีอ่ะมันเป็นสิ่งที่มันสำคัญมาก
ใช่
โอ้หนูหนูดีใจมากเลยอ่ะแล้วมาเจอพี่แบบหนูจะเก็บร้านพี่ไว้ในใจแล้วแบบจะจะบอกต่อให้ทุกคนคืออันนี้อยากให้ให้รู้จักที่นี่จริงๆแล้วก็แบบมาลองเยี่ยมมาลองเจอพี่เต้มากินอาหารคืออร่อยแน่แบบไม่ผิดหวังเลยอ่ะหนูนี่กรี๊ดเลย
อืมขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลยค่ะ
เป็นอีกที่ปักหมุดไว้ในใจเลยว่าแบบต้องมาแล้วหนูต้องมาอีกแล้วหนูอยากให้คนดูหนูมาด้วยดิวไปส่งบ้านใหม่นี่ใกล้เลยนะเมื่อกี้เปิดแมปอะสองกิโลเองเดี๋ยวหนูก็จะไปบ้านใหม่ว่าจะไปดูบ้านใหม่สักหน่อยเพราะตอนนี้เดินดูแปลงผักพี่แล้วเดี๋ยวไอเดียไปพัฒนาสวนบ้านใหม่อีก
ดีเลยค่ะจะได้มีผักใกล้ๆครัวเราเนาะ
ใช่
ต่อไปคือถ้าผักหายไม่ต้องตามที่ไหนนะมีคนขโมยแน่นอน
นะ
หนูไม่ขโมยค่ะพี่ศีลข้อสามเขาห้ามลักทรัพย์แต่
ประตูรู
อ่า
ว่าศีลข้อไหนครับที่บอกว่าห้ามลักคุณ
แล้วเขาจับ
เอ้ย
ไอ้ เขินอ่ะขอบคุณนะคะพี่เต้
ตายแล้ว ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอสามคำ
อยากมีแฟน
อ่าและนี่ค่ะก็คือสราญสิริเวสเกตนะคะ โครงการบ้านที่เราแอบมาปิ๊งไว้แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าข้างในอ่ะเป็นยังไง ที่นี่เป็นบรรยากาศยุโรปสไตล์ Modern Farmhouse ค่ะ มีการออกแบบ landscape ในคอนเซ็ปต์ Winter Zone ที่เติมเต็มบรรยากาศฤดูหนาว และจุดเนี้ยนะคะเขาก็จะเชื่อมกันไปกับ Rainy Zone ค่ะ ซึ่งเขาคือส่วนกลางที่มีสวนสาธารณะ มีจักรยานขาถ่ายแล้วก็มี pet park ค่ะ ซึ่งจะเชื่อมไปอีกโซนหนึ่งนะคะก็คือ Spring Zone ค่ะ ซึ่งเป็นอีกโครงการหนึ่งคืออาณาสิริเวสเกตค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะอยู่ในเวสเกตคอมมูนิตี้ของแสนสิริค่ะ โอเค พูดเยอะแล้ว เข้าไปดูข้างในดีกว่าไปะเราจะพาเข้าไปดู เฮ้ยทุกคนดูดิ นี่คือการเดินเข้าเข้าโครงการบ้านนะ ไม่ใช่แลนด์มาร์คของที่ท่องเที่ยวนะทุกคน น่ารักมาก เชิญค่ะ ไปดูกัน เห็นไหมล่ะว่าเดินมาไม่ทันเท่าไหร่เราก็ถึงบ้านแล้ว ขออนุญาตพามาดูบ้าน เรียกว่าว่าที่บ้านหลังใหม่ที่กอมอนอเล็งไว้นะคะ type นี้คือ type ชื่อว่า Lilac ค่ะหุยชื่อ type ก็คือเหมาะกับกอมอนอแล้วอะมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ภายในบ้านจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สอม <coughs> เชิญค่ะ เชิญเข้ามาในบ้านนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยบ้านน่ารักมากสราญสิริอ่ะคือเขามีบ้านสาม type คือ ห้าสิบ ตารางวาขึ้นไป แต่ว่าวิธีการแบ่งสัดส่วนด้านในเนี่ย มันจะมีแตกต่างกัน ชั้นล่างอาจจะคล้ายๆกัน แต่ว่าด้านบนอาจจะแตกต่าง แต่ที่เล็งอันนี้ไว้เพราะว่าสไตล์การตกแต่งค่ะ คุณผู้ดูมันน่ารักมากเลยเหมาะกับกมนอ่ะ คือมันมี feel แบบฟาร์มเฮาส์มันมีความ homey เนอะนึกออกปะพาไปดูหน่อยกันดิ
หลังที่ว่ามีอะไรอะไรบ้าง
สามหลังที่ว่ามูเต้
บู
มูไม่ใช่มูเก้เดี๋ยวรู้
เอาต้องบุสิบูเต้บูเฮ่รู้กันมึงเลยสิ
มูเต้แฮ่
บูเต้
แฮ่บูเก้แฮ่
เดี๋ยว ถูกแล้วจบ
แบบที่หนึ่งคือมูเก้ อีก type หนึ่งจะเป็น Aster แต่บ้านที่เราเลือกอะคือ Lilac คือด้วยความที่มันเป็นแบบว่า Open Space อะค่ะ เราชอบตรงที่มัน connect กันหมดเลยนึกออกป่ะแบบฉันอยู่ตรงนี้คุณอยู่ตรงนั้น กลับมาที่ทางเข้าบ้านเนี่ยตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าเปิดประตูเข้าบ้านมาปุ๊บ มีโซนที่เราสามารถเก็บของได้ อ้าวไหนบอกว่ายังไม่มีใครมาอยู่ไงคะ
ของเราค่ะ
อ่ะเห็นได้เลยว่าเนี่ยเห็นปะเก็บของได้เยอะมาก จริงๆ ฟังก์ชันของการมีบ้านอะนอกจากบ้านจะสวยแล้วเรารู้สึกว่าถ้ามันมีเหลี่ยมมุมที่เราสามารถทำเป็นตู้เป็นลิ้นชักได้อะบ้านมันจะเรียบร้อยขึ้น เป็นอีกหนึ่งไอเดียในการทำบ้านนะคะเนี่ยแล้วซอกตรงนี้เขาจัดสรรพื้นที่ค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะคะ เพราะ มีอีกหนึ่งห้องอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ จริงๆห้องนี้เนี่ยเหมาะกับการเป็นห้องของคุณผู้สูงอายุ เพราะว่าไม่ต้องเดินขึ้นบันได เป็นห้องนอนก็ได้ เป็นห้องที่เราทำงานก็ได้ เพราะว่าอะไร เราจะเห็นว่าหน้าต่างที่เขาให้มาเนี่ย ใช้คำว่าบานเบลเลอร์เทอร์ หน้าต่างบานใหญ่มากนะ แล้วมันจะทำให้แสงมันเข้า การจัดสัดส่วนของเขาอ่ะมันทำได้หลากหลายมากๆ
ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ข้าง ถูกต้องนะคะ
เปิดประตูออกจากห้องปุ๊บ นับเก้านะคะ หนึ่ง สอง เฮ้ย เราเข้าห้องน้ำได้เลย อย่างที่บอก ด้วยความตรงนี้เขาเป็น Open Space ทานข้าวอยู่ตรงนี้ มันเชื่อมมัน connect กันเลยกับครัวตรงนี้ อันนี้เป็นโซนห้องครัวล้างจานได้ แล้วก็สามารถเป็นซักล้างได้ด้วย เฮ้ย แต่อีกอันหนึ่งที่ชอบอยากให้พามาดู นี่คือเป็นโซนเก็บของเป็น storage ได้ แล้วด้านในคือกว้างมาก เป็นห้องใต้บันไดอะ <laughs> แบบเก็บของได้เยอะมากจริง โอ๊ย บ้านใหญ่จังเลยเหนื่อย ขอมานั่งพักก่อนนะ มีที่พักตรงบันไดได้ด้วย คือตรงนี้เขาให้ space มาค่อนข้างโอเคเลยนะ เขาไม่ได้ตัดมาเป็นสี่เหลี่ยมอะเขามีจะแง่งขึ้นมาอีกนิดนึง คือเป็นโซฟาได้ เขายังคงคอนเซปต์ connecting space ทุกอย่าง ตรงนี้คือเขาจัดเอาไว้ให้เป็นแบบ feel living room นั่งอ่านหนังสือหรือแบบคุยงานทำงานอะไรตรงนี้ก็ได้ อันนี้คือ master bedroom นะทุกคน ห้องนอนเขาคือสมถามากเลยนะ คุณดูเพดานสิ สูงมากๆ เราว่ามี สี่ เมตร up อะคือนี่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของบ้านซีรีส์ Modern Farmhouse ค่ะ คือสไตล์การออกแบบของเขามันจะเป็น feel แบบ Cottage Village อะจะมีความน่ารักเนี่ยแบบบ้านเขาจะเป็นจั่วแบบเนี้ย มัน open มากขึ้น มันโอ่อ่านะจุดนำสายตามันมีหลายเส้นอะแล้วเราว่ามันสวยมาก คุณ อันนี้เหมือน feel ไปอยู่ยุโรปจริงๆนะ เวลาเราแบบพักตามโรงแรมของเขาเนี่ย เราจะเห็นว่าหน้าต่างเขาจะใหญ่แบบนี้ นี่คือเขาจะให้เป็นแบบ bay window ใหญ่ออกมาแบบนี้เลยทุกคน เราชอบมาก เฮ้ยเขาให้กว้างใหญ่ภาษาชอบชอบเพดานมากๆที่แบบสูงขนาดเนี้ย แล้วคือแบบมันมันชแวงอย่างเงี้ยด้วยนะ
ว่าถ้าที่มีสเวง
ชแวง is uh, not not อย่างนี้ แต่มันชแวง
น็อตปาด
not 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 ปาด
น็อตปาดอิชแวง
is ชแวง you know
อิชเป็นมุม
you know เออ เห็นไหมล่ะภาษา
คนบ้านใดเด้
ภาษาอังกฤษอันนี้เป็นโซนแต่งตัวเป็นแบบตู้เสื้อผ้าเก็บของอะไรต่างๆได้นะคะ อันนี้คือคือ master bedroom แต่ว่าจะบอกว่ามันมี balcony แยกออกไปนะคะ แล้วเปิดเข้าไปครับ คุณ อันนี้เป็นสายแบบชอบปลูกต้นไม้ในห้องนอนและตรงระเบียงห้องนอนแบบเรามาก คือเราชอบมากๆทุกคน type นั้นจะเป็นของ Aster นะคะ คือระเบียงเขาจะใหญ่กว่านี้เนาะ แปลว่าอะไร แปลว่าด้านในเขาอาจจะแคบกว่านี้ อันนั้นสายคนที่แบบชอบระเบียงใหญ่ระระเบียงใหญ่จริงนะ
ซ้อมเต้นได้อะ
ว่าไปซ้อมเต้นได้จริง ซ้อมเต้นได้จริงใหญ่มาก แต่ตรงเนี้ยจะมีประมาณนึง แต่ว่าถ้าเป็นอีก type หนึ่งคือ type มูเก้เนี่ย โซนตรงเนี้ยเป็น close balcony กลายเป็นห้องอีกห้องหนึ่งได้เลย อย่างเช่นถ้าเราจะมีลูกน้อย หรือว่าเราจะทำเป็น working space ของเราก็สามารถทำได้ เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งก็แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะ ข้างบนมีสามห้องนอน ห้องนี้เป็นห้องแบบน่ารัก ชอบมาดูบ้านตัวอย่าง เพราะว่าเขาจะเป็นไอเดียในการแบบทำบ้านได้จริงๆอ่ะทุกคนแบบเขาจะสามารถจัดสรรพื้นที่อ่ะให้มันแบบเกิดประโยชน์ มันดูคุ้มค่ากับการใช้สอยจริง ๆ ทุกคน ลูก หนูทำอะไรอยู่คะอ่าอ่านหนังสือเหรอ
เขียนเขียนไปได้ด้วย
อย่าอย่าเขียนนะของโครงการบ้านเขา เฟรมนี้อ้อยคือดูน่ารักมากแล้วด้วยทรงผมและสีเสื้อคือเหมือนแบบเหมือนนักเรียนญี่ปุ่นอะ
มันอยู่บ้านจิ๋ว
แต่น่ารักดีอ่ะอันนี้ห้องเด็กพอแล้ว จะบอกกันว่าอันนี้เราจะเห็นว่าหนึ่งห้องนอนไซส์นี้สองห้องนอนนี้ไม่ได้มีห้องน้ำในตัวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นมูเก้เนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องนอนเลย ห้องสุดท้าย ห้องนี้จะเป็นไซส์กลางที่จัด sizing ออกมาได้น่ารัก ดูจากสไตล์การตกแต่งแล้ว น่าจะเหมาะกับเอมินะคะ เออ
ก็นอนไปเลย
เออเนี่ยเออ ถ้าเราแบบจะฝันถึง ทำไม
นี่นอนจริง
ทำไมอ่ะ
คืออันนี้หนูในหลับจริงละ
หลับจริงไปเลย
เออ อันนี้ อันนี้เหมาะกับเหมาะกับน้องเนาะ ขอพาออกไปดูข้างนอกเลยค่ะ เพราะว่าแสงกำลังดีแล้ว นี่ พื้นที่รอบบ้านเนี่ยเขามีให้หมดเลยนะคะทุกคน คือที่นี่เขาก็จะทำออกมาเป็นว้ายเดี๋ยวก็นะ จะบอกว่าทางบ้านคือ connect กันได้หมด น้องเอมี่ที่นั่งอยู่ตรงชานพักบันได ก็ยัง connect กับเราที่กำลังนั่งพรวนดินอยู่
ถูกต้องนะคะ อันนี้ต้องจริงๆของพี่ไอเลย
พี่อยาก connect กับธรรมชาติเห็นปะทุกคน
นั่งจริงแล้วค่ะ อันนี้นั่งจริงแล้วค่ะ
เฮ้ยอันนี้ดีมาก ถ้าเป็นโซนบ้านเราตรงนี้คือจะดี จะแบบจะเป็นแบบนี้เลยชอบมาก แต่ว่าถ้าพูดถึงการใช้งานจริงๆอ่ะทุกคน ด้านหลังอ่ะเราจะไม่ได้แค่ปลูกต้นไม้อย่างเดียว จะบอกว่าพอมันใหญ่อ่ะมันสามารถแบ่งพื้นที่ใช้สอยได้ แต่จะบอกว่าถ้าบ้านไหนอ่ะไม่ได้ทำเป็นผักสวนครัวของตัวเองอ่ะเขามี facility ที่มีโซนผักและลูกบ้านสามารถไปเก็บมาประกอบอาหารทำจริง ๆ ได้ด้วยนะคะ น่ารักมากเดี๋ยวจะพาไปดูตอนเย็น อ่ะและนี่ก็คือโซนสลานคลับนะคะ เป็นคลับเฮาส์ที่ใหญ่มาก สามารถเลือกจับจ่ายที่นั่งใช้สอยกันได้เลย เป็นส่วนกลางที่ลูกบ้านทุกคนใช้ได้นะ เราชอบตรงเนี้ยที่เขายังคงคอนเซ็ปต์เอา bay window เนี่ยมาไว้ตรงนี้ด้วยอ่ะ รู้เลยว่าที่นี่เขาให้ความสำคัญกับทิศทางลมแดดอะไรอย่างเงี้ยให้มันมีความ flow ในตัวอาคารอ่ะ สวยมาก และตรงนี้ค่ะสระว่ายน้ำแต่จะบอกว่าที่ชอบสระว่ายน้ำที่นี่ เพราะว่าเขาเป็นระบบเกลือค่ะ ก็คือสำหรับคนดูแลเส้นผม
ยาก
ดูแลผิวพรรณอย่างเงี้ยก็จะ love นิดนึง เพราะว่าเขาจะไม่มีคลอรีนมาทำลายผิวเราใช่
หรอ ไม่เคยรู้เลยว่าระบบเกลือคือเป็นอย่างนั้น ระบบเกลือนึกว่าเป็นในทะเลทำให้เหมือนทะเลที่สุด
ไม่ไม่คือมันจะไม่มีคลอรีนมากัดผมเรากัดผิวเราไงบางคนแพ้คลอรีนด้วย ข้างบนนะจะมีฟิตเนสที่เป็นห้องเอาจริงๆมันเหมือน private เลยอะมีเครื่องเล่น มีกระจก มีทุกอย่างที่เราสามารถใช้ส่วนกลางของเราได้แบบเต็มที่มากๆ และนอกจากนี้นะคะเขายังมีส่วนกลางขนาดใหญ่ที่ให้ลูกบ้านอะมาเดินเล่นได้ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นแสนสิริ Education ค่ะ คือเด็กๆก็จะสามารถมาจอยตรงนี้ได้ และมีแสนสิริ Backyard เป็นสวนกินได้แบบที่เราบอกไงว่าถ้าบ้านไหนไม่ได้ปลูกผักสวนครัว ก็มาเก็บตรงนี้ไปกินได้นะจ๊ะ แบบอย่างที่เราบอกไปเลยว่าแบบที่นี่มันมีสไตล์ที่มันน่ารักแล้วก็ตอบโจทย์มากๆนะคะ ถ้าใครแบบไลฟ์สไตล์แบบเนี้ยก็สามารถมาดูได้ โครงการเนี้ยน่ารักตรงที่ว่าเข้าออกได้ สอง ทางเลยค่ะทุกคน และเป็นเส้นถนนที่เป็น private เฉพาะลูกบ้านของแสนสิริเท่านั้น เพราะฉะนั้นแบบเรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเลย เขาจะมี security ในการดูแลพวกเราจริง ๆนะคะ รอบๆของโครงการตรงนี้เนี่ยเราว่ามันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแบบของกิน โรงเรียนโรงพยาบาล หรือว่าใครชอบเดินห้างก็มีห้างนะอย่าง Central Westgate ค่ะ และถ้าใครไม่ได้ขับรถนะคะ โครงการเนี้ยก็ยังอยู่ในโซนของรถไฟฟ้าสายสีม่วงด้วย คือเราว่าเอ้ยมันเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยว ย่านบางใหญ่อะเออเราว่าที่นี่แบบตอบโจทย์มากๆ และที่สำคัญค่ะ คือใกล้กับฟาร์มของพี่เต้ด้วย เออ มันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ถ้าเราอยากจะมากินร้านพี่เต้บ่อยๆ เราก็ซื้อบ้านที่นี่ไว้สักหลังหนึ่งจะได้ไปหาพี่เต้แล้วก็ได้กินผักออร์แกนิก อะไรชีวิตจะดีขนาดนี้เนี่ย ใครที่สนใจอยากจะมาเป็นเพื่อนบ้านกมนก็ฝากสราญสิริไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ แล้วก็ฝากกมน สำหรับ อี พี ต่อๆไปไว้ในอ้อมใจของคุณด้วยนะคะ บาย